สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Perfect Blue กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของมิมะไอดอลสาวที่ตัดสินใจลาออกจากวง และผันตัวเข้ามาสู่วงการนักแสดงตามคำแนะนำของเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นศักยภาพของเธอ แม้ว่ารูมิจังผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั้น จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเบนเข็มเปลี่ยนทิศเส้นทางชีวิตในครั้งนี้ของเธอเท่าไหร่นัก จึงทำให้คนกลางหรือตัวสินค้าอย่างมิมะเธอรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากย้อนกลับไปในวันที่มิมะเธอได้ไปเปิดทำการแสดงอยู่ในสถานที่เล็กๆแห่งหนึ่ง ในวันนั้นสาวน้อยมิมะในชุดไอดอลสีชมพู เธอได้ร้องรำเต้นและ entertain เหล่าคนดูอย่างเต็มความสามารถ ก่อนที่เธอนั้นจะได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นไอดอลของตน ต่อหน้าเหล่าแฟนเพลงนับร้อยชีวิตที่ต่างพากันฉงนยืนงงด้วยความตกใจ โดยเฉพาะกับ staff ชายคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเธอ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อการแสดงได้จบลง ในระหว่างที่มิมะเธอกำลังเดินไปขึ้นรถท่ามกลางเสียงร้องระงมของเหล่าแฟนเพลงอยู่นั้นเอง จู่ๆก็ได้มีเสียงปริศนาของชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า ผมจะคอยดูในห้องของมิมะอยู่เสมอ ซึ่งคำพูดนั้นมาได้ฝังเข้าไปในหัวและทำให้เธอนั้นแคลงใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเมื่อมิมะเธอได้กลับมาถึงยังที่ห้องแล้ว เธอก็ได้ทำการโละเอาข้าวของสมัยที่เป็นไอดอลทิ้งไปทั้งหมด เพื่อเป็นการบอกลาอดีตพร้อมกับได้หยิบเอาจดหมายของเหล่าแฟนคลับขึ้นมาอ่านเล่น โดยเนื้อหาในจดหมายส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นข้อความแนวชื่นชมแกมขอร้อง ให้มิมะเธอช่วยอยู่ร้องเพลงกับพวกเขาด้วยกันตลอดไป แต่ทว่ามันก็ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งที่มีข้อความแปลกแตกต่างไปจากฉบับอื่นๆที่เขียนไว้ว่า ผมได้เข้าไปดูในห้องของมิมะอยู่เสมอ ซึ่งไอ้เจ้าข้อความในจดหมายฉบับนั้น มันทำให้เธอเริ่มนึกสงสัยว่ามีใครบางคนกำลังแอบเฝ้ามองดูเธอจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งในระหว่างที่มิมะเธอกำลังฟุ้งซ่านนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่นั่นเอง แม่ของเธอก็ได้โทรเข้ามาถามไถ่ถึงเหตุผลที่เธอนั้นสละละทิ้งอาชีพในฝันอย่างการเป็นนักร้องไป มิมะจึงได้ระบายความอึดอัดและความกดดันในการเป็นไอดอลให้แม่ของเธอฟัง แต่ทว่าในขณะที่มิมะเธอกำลังปรับทุกข์อยู่กับแม่ของเธออยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีเบอร์ปริศนาโทรแทรกเข้ามา โดยที่เสียงทางปลายสายนั้นมีแค่เพียงเสียงหอบหายใจอันน่าขนลุก จึงทำให้มิมะที่เคยชินกับเรื่องนี้จนเบื่อหน่าย ก็ได้ตัดสายทิ้งไปและกลับมาคุยกับแม่ของเธอต่อหลังจากนั้นเมื่อมีมาเธอได้คุยกับแม่ของเธอจนเสร็จสรรพแล้ว ไม่นานนักก็ได้มีเสียงสัญญาณแฟกซ์ดังขึ้น และเมื่อมีมาเธอได้เดินออกไปดู เธอก็ได้พบกับอักขระข้อความที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นที่กล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นคนทรยศ ซึ่งทันทีที่เธอเห็นแบบนั้นเข้า เธอก็ได้รีบรุดเข้าไปปิดผ้าม่านในทันที และได้แต่นึกหวาดระแวงว่าในตอนนี้ชีวิตของเธอนั้นกำลังตกอยู่ภายใต้การเฝ้ามองจากใครสักคนที่ไม่หวังดีหลังจากนั้นในเช้าวันถัดมา ตัวหนังจะได้เปิดฉากใหม่ด้วยการให้คนดูอย่างเราเห็นกับมิมะที่กำลังซ้อมบทพูดของตนที่ว่าเธอเป็นใครกัน ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นวนไปมาเรื่อยๆ ซึ่งในระหว่างที่มิมะเธอกำลังซ้อมบทละครเพื่อรอเข้าฉากอยู่นั่นเอง เธอก็ได้ยื่นจดหมายปริศนาที่เต็มไปด้วยถ้อยคำอันชวนแคลงใจให้กับรูมิจังที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธออ่าน ซึ่งทันทีที่รูมิจังเห็นแบบนั้นเข้า เธอก็ได้อธิบายให้มิมะฟังว่าแท้จริงแล้วไอ้ข้อความในจดหมายที่เขียนว่าห้องของมิมะนั้น มันหมายถึงเว็บไซต์หรือแฟนเพจของมิมะที่แฟนคลับเป็นคนทำขึ้นมาให้กับเธอ แต่ทว่ายังไม่ทันที่มิมะเธอจะได้เข้าใจถึงเรื่องทั้งหมด เธอก็ถูกผู้กำกับเรียกให้ไปเข้าฉากเสียก่อน โดยในขณะที่เธอเข้าไปนั่งในฉากนั้น มิมะเธอก็ยังคงพึมพำทวนบทพูดของตน ว่าเธอเป็นใครกันซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อยๆ เสมือนเป็นคำถามจากบทละครที่สะท้อนถึงตัวเธอเอง ก่อนที่เธอนั้นจะได้หันไปดูรอบกายมองโลกมายาที่เธอไม่คุ้นชิน จนทำให้เธอเริ่มชักไม่แน่ใจว่าตรงจุดที่เธอกำลังยืนอยู่ตอนนี้นั้น มันใช่ที่ของเธอจริง ๆ หรือเปล่า หลังจากนั้นในขณะที่ผู้กำกับกำลังนับถอยหลังเตรียมสั่งถ่ายทำอยู่นั้นเอง จู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อทางเอเจนซี่ที่มิมะสังกัดอยู่ได้ถือวิสาสะเปิดจดหมายแฟนคลับของมิมะอ่าน โดยไม่ทันได้รู้ตัวว่าแท้จริงแล้วมันคือจดหมายกัมปนาทที่ได้ฝังระเบิดเอาไว้ ซึ่งถึงแม้ว่าอานุภาพของระเบิดนั้นมันจะไม่ได้ร้ายแรงมากนัก แต่มันก็ทำให้คนที่อยู่ในกองถ่ายตื่นตกใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับมิมะที่เหลือกไปเห็นข้อความในจดหมายว่าเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันเป็นแค่เพียงการเตือนเท่านั้นต่อมาในคืนเดียวกันรุมิจังเธอก็ได้พามิมะไปซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อนำมาสอนวิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้กับเธอ จนมิมะเธอสามารถเข้าไปดูยังเว็บไซต์ที่แฟนคลับของเธอเป็นคนสร้างขึ้นมาให้ได้สำเร็จ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่ที่อยู่ในเว็บนั้น มันจะเป็นการเขียนเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับมิมะในแต่ละวัน เสมือนเป็นดั่งไดอารี่ที่คอยบันทึกกิจวัตรต่างๆของเธอเอาไว้ แต่ทว่าพอเมื่อมิมะเธอได้ลองอ่านบันทึกเหล่านั้นดูให้ดีๆแล้ว เธอก็ได้พบว่าไอ้เจ้าแฟนคลับที่ทำเว็บนี้ขึ้นมา เขาสามารถเขียนเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอได้อย่างละเอียดจนน่าขนลุก ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน รู้สึกอย่างไร ก้าวขาข้างใดลงจากรถ หรือแม้แต่บทพูดในละครของเธอที่ไม่น่าจะมีใครรู้ ก็ยังถูกกล่าวถึงได้อย่างถูกต้องทุกคำหลังจากนั้นในเช้าวันถัดมา ตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับมิมะที่กำลังทำการแสดงในบทบาทของริกะ หญิงสาวผู้ใส่ซื่อที่ได้เข้ามาพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่ตัวฆาตกรนั้นจะเลือกฆ่าเฉพาะแต่เหล่านางแบบเท่านั้น แต่ทว่าในระหว่างที่มิมะเธอกำลังทำการแสดงต่อบทเล่นอยู่กับนักแสดงอีกคนอยู่นั้นเอง ทางรุมิจังได้เห็นมิมะได้ออกมาเล่นแค่เพียงสามฉากเท่านั้น ก็ได้พูดจาตัดพ้อกับทางเอเจนซี่ต่างๆนานา ถึงเรื่องที่มิมะเธอยอมออกจากวงไอดอลมาทำเรื่องพวกนี้ ซึ่งมันแลดูจะไม่คุ้มเอาซะเลย แต่ถึงอย่างนั้นทางเอเจนซี่เขาก็ยังคงยืนกรานในความคิดของตน เพราะเขารู้ดีว่าการที่มิมะมีโอกาสได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงนั้น มันถือเป็นเส้นทางที่มั่นคงมากกว่าการเป็นไอดอลที่ไม่ยืนยง แม้ว่าในตอนนี้เธอจะได้เล่นเป็นแค่เพียงตัวละครสมทบก็ตาม ส่วนทางด้านเหล่าแฟนคลับของมิมะ พวกเขาก็มีความเห็นที่คล้ายๆกับของรูมิจัง และอยากจะเห็นมิมะในฐานะไอดอลมากกว่า เพราะละครเรื่องที่มิมะเล่นนั้น เนื้อเรื่องมันน่าเบื่อซะจนพวกเขาแทบจะทนดูไม่ไหว แถมมิมะที่เป็นขวัญใจของพวกเขาก็ได้ออกมาให้เห็นแค่เพียง สองถึงสาม ฉากเท่านั้นตัดสลับกลับมาที่ทางด้านของมีมะที่เริ่มจะมีอาการหวาดระแวงในการอยู่ร่วมกับคนหมู่มากหนักขึ้นเรื่อยๆ และเอาแต่คิดถึงเรื่องที่ใครบางคนนำเอาชีวิตของตนไปเขียนเป็นไดอารี่ลงอินเทอร์เน็ต จนทำให้การดำเนินชีวิตของเธอนั้นเต็มไปด้วยความลนลาน จากความหวั่นเกรงว่าผู้ไม่หวังดีคนนั้น อาจจะกำลังเฝ้าจับตาดูเธออยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหลังจากนั้นเมื่อมิมะเธอได้เดินทางมาจนถึงยังที่ตึกของเอเจนซี่แล้ว เธอก็ได้พบกับเหล่าเพื่อนๆไอดอลของเธอที่กำลังฉลองกันอย่างครึกครื้น ที่เพลงของพวกเธอได้กลับมาขึ้นติดชาร์ตเพลงฮิตอีกครั้งหลังจากที่วงซบเซาไปนาน ซึ่งพอเมื่อมิมะเธอเห็นแบบนั้นเข้า มันก็ทำให้เธอหวนนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆ ครั้งเมื่อเธอและเพื่อนๆในวงร่วมทุกข์ร่วมสุขก่อร่างสร้างชื่อเสียงมาด้วยกันอย่างยากเข็ญ แต่ทว่าในขณะที่มิมะเธอกำลังตกอยู่ในพะวงอยู่นั้นเอง รูมิจังเธอก็ได้ทำการกระตุกจิตกระชากใจตบบ่าเรียกคืนสติ พร้อมกับได้ยื่นบทพูดในละครตอนใหม่ให้กับเธอต่อมาในบ่ายวันหนึ่งขณะที่มีมาเธอกำลังก้มหน้าก้มตาถ่ายละครอย่างขมักเขม้น โดยที่เธอนั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่า ในตอนนี้ทุกๆอากัปกิริยาของเธอกำลังตกอยู่ภายใต้การบันทึกของแฟนคลับคนหนึ่งอยู่ ซึ่งในระหว่างที่ทุกๆคนกำลังง่วนอยู่กับงานของตนอยู่นั้น ทางคนเขียนบทละครก็ได้โทรมาพูดคุยกับทางผู้จัด ถึงเรื่องบทละครตอนใหม่ที่เขานั้นอยากจะให้มิมาเธอเข้ามารับเล่น ซึ่งไอ้เจ้าบทที่ว่านั้นมันคือบทสำคัญที่จะเปลี่ยนให้มิมะเธอกลายไปเป็นตัวละครหลักของเรื่องแต่ทว่ามันก็ต้องแลกมากับการที่เธอนั้นต้องยอมเต้นระบำเปลื้องผ้าและถูกเหล่าชายฉกรรจ์รุมข่มขืนอย่างทารุณซึ่งก็แน่นอนว่าทันทีที่รูมิจังเธอรู้เรื่องนี้เข้าเธอก็ได้ทำการค้านหัวชนฝาเพราะถ้าหากเธอยอมปล่อยให้มิมะรับเล่นบทแรงๆแบบนั้นมันจะถือว่าเป็นการฉีกภาพลักษณ์ไอดอลที่มิมะได้สั่งสมมาทั้งหมดจนไม่เหลือชิ้นดีและการปกป้องไม่ให้ดาราในสังกัดต้องเจอกับเรื่องแบบนั้นมันก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของผู้จัดการอย่างเธอแต่ทว่าในระหว่างที่รูมิจังกำลังเถียงอยู่กับทางเอเจนซี่อยู่นั้นเองจู่ๆมิมะเธอก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเธอจะรับเล่นบทนั้นเองเพราะถึงยังไงฉากแรงๆที่เกิดขึ้นในละครมันก็เป็นแค่เพียงการแสดงเท่านั้นและอีกอย่างเธอก็ได้ตัดสินใจไปแล้วว่าตนจะต้องประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ให้ได้ซึ่งถึงแม้ว่ามิมะเธอจะได้ตกปากรับคำด้วยสีหน้าที่สดใสโดยที่ปากบอกว่าไม่เป็นไรแต่ทว่าน้ำเสียงของเธอนั้นมันกลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจหลังจากนั้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่มิมะเธอกำลังขึ้นรถไฟกลับบ้านอยู่นั่นเองจู่ๆเงาของใบหน้าเธอที่สะท้อนอยู่ในกระจกรถไฟมันก็ได้แปลเปลี่ยนไปเป็นตัวเธอที่อยู่ในชุดไอดอลโผล่ออกมาพูดจาตัดพ้อกับตัวเองด้วยความอึดอัดใจว่าเธอไม่อยากจะเล่นบทนั้นเลยจริงๆเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงความรู้สึกที่แท้จริงของมีมะที่เธอนั้นได้พยายามกดมันเอาไว้ซ่อนอยู่ในส่วนลึกภายในจิตใจหลังจากนั้นเมื่อวันที่มีมะเธอต้องเข้าฉากถ่ายทำจริงได้มาถึงทันทีที่สิ้นเสียงแอคชั่นของผู้กำกับมีมะเธอก็ได้ทำการเต้นระบำเริงเร้ากามอารมณ์ด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นอันแสนวาบหวามต่อหน้าเหล่าชายฉกรรจ์นับสิบที่รายล้อมจับจ้องเธอด้วยความหื่นกระหายจนพวกเขาเหล่านั้นไม่อาจอดกลั้นความกำหนัดที่ตนมีไหวและได้พากันรุดเข้ามาจับเธอขึงกดติดกับพื้นพร้อมกับได้ละเลงราคะบนเรือนร่างของเธอด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอันแสนวิกลจนทำให้ทางรูมิจังที่ทนดูต่อไปไม่ไหวถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ซึ่งในระหว่างที่การถ่ายทำกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอยู่นั้นเองมีมาที่กรีดร้องติดต่อกันมาเป็นเวลานานจนเหนื่อยล้าก็เริ่มที่จะเบลอจนประสาทสัมผัสพร่าเลือนมองเห็นใบหน้าของทีมงานและเหล่าตัวประกอบที่กำลังข่มขืนเธออยู่ลอยไปมาสลับกับแสงไฟที่สาดส่องก่อนที่ภาพเหล่านั้นจะได้หายลับไปและถูกแทนที่ด้วยเสียงกูร้องของเหล่าแฟนคลับที่ตะเบงเรียกหาเธอในฐานะไอดอลอันส่องสกาวไร้มนทินซึ่งในฉากฉากนี้มันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงสิ่งที่ชีวิตของมีมะเธอกำลังต้องเผชิญอยู่ตอนนี้เพราะถ้าหากการข่มขืนคือการยัดเยียดความสุขของคนอื่นที่ขืนขัดต่อความพึงพอใจของตนแล้วล่ะก็การที่มีมาเธอถูกเหล่าเอเจนซี่ยัดคำพูดต่างๆใส่ปากถูกความคาดหวังจากสังคมกดดันหรือถูกเหล่าสื่อต่างๆกัดกินวิถีชีวิตเพียงเพื่อผลประโยชน์และความสุขส่วนตนมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เธอนั้นถูกสิ่งเหล่านี้ผลัดเปลี่ยนเวียนหมุนกันเข้ามาข่มขืนเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกายและใจบอบช้ำหลังจากนั้นเมื่อการถ่ายทำได้จบลงมีมาก็ได้กลับมายังห้องของเธอด้วยสีหน้าที่สดใสราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันไม่ได้กระทบจิตใจของเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังจะให้อาหารปลาเหมือนอย่างเคยอยู่นั้นเองเธอก็ได้พบว่าเหล่าปลาน้อยแสนรักของเธอได้พากันตายหมดยกทั้งตู้ซึ่งทันทีที่มีมาเธอเห็นแบบนั้นเข้าเธอก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาและอาละวาดไล่ทุบทำลายข้าวของที่อยู่ในห้องด้วยความสติแตกก่อนที่เธอนั้นจะได้ทรุดลงล้มพับนอนบนเตียงปล่อยโฮลูกใหญ่ระบายความอัดอั้นตันใจในความอัปยศของชีวิตที่ทำให้ทั้งกายและใจของเธอต้องแปดเปื้อนแต่ทว่าในระหว่างที่มีมาเธอกำลังนอนสะอื้นร้องไห้อยู่นั่นเอง จู่ๆมิมะในชุดไอดอลที่เป็นเงาสะท้อนในกระจกก็ได้โผล่ออกมาพูดจาถากถางเธอต่างๆนานาถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดจนทำให้เธอนั้นต้องมาทนทุกข์ระทมอยู่แบบนี้ทางมิมะตัวจริงที่เครียดจนทนไม่ไหวจึงได้ปาหมอนใส่กระจกทำให้มิมะในชุดไอดอลเลือนหายไปและไม่มีใครอื่นอีกนอกจากตัวเธอโดยในเวลาเดียวกันขณะที่มิมะเธอเริ่มจะประสาทกินมากขึ้นเรื่อยๆณที่ใดที่หนึ่งกำลังมีใครบางคนเฝ้าตามดูชีวิตของเธออยู่อย่างรื่นรมซึ่งไอ้เจ้าคนที่ว่านั้นมันก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนแต่เป็นชายหนุ่มลึกลับที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเธอนั่นเองหลังจากนั้นเมื่อละครที่มีมาแสดงได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเหล่าคนดูก็ได้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีจนทำให้มีมาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างและปรากฏตัวตามสื่อสาธารณะต่างๆเพิ่มมากขึ้นโดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้ว่าเธอพอใจเป็นอย่างมากกับบทที่เธอเล่นและพร้อมที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงมืออาชีพอย่างเต็มตัวซึ่งทันทีที่บทสัมภาษณ์ของมีมาได้แพร่สะพัดออกไปเหล่าแฟนคลับวงไอดอลของมีมาก็ได้พากันวิพากษ์วิจารณ์เธอกันอย่างสนุกปากโดยไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าข้างหลังของพวกเขานั้นมีชายคนหนึ่งที่กำลังยืนตัวสั่นด้วยความโกรธแค้นต่อมาตกดึกในคืนเดียวกันจะด้วยความอยากรู้อยากเห็นหรืออะไรก็ตามมีมาเธอได้เปิดเข้าไปอ่านไดอารี่ที่อยู่ในแฟนเพจเดิมอีกครั้งซึ่งเธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าทุกประโยคที่ถูกเขียนอยู่บนเว็บไซต์นั้นมันช่างตรงกับความรู้สึกที่เธอมีเหลือเกินราวกับว่าคนที่เขียนไดอารี่นี้ขึ้นมามันคือตัวเธออีกคนหนึ่งแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ยอมรับในความจริงข้อนี้ก็ตามโดยในระหว่างที่มีมาเธอกำลังสับสนอยู่นั้นเองมีมาในชุดไอดอลเธอก็ได้โผล่ออกมาอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หัวเราะคิกคักไปมาพร้อมกับได้พูดเย้ยหยันเธออย่างเจ็บแสบว่าในตอนนี้นั้นมีมาเธอคือหญิงสาวผู้ด่างพร้อยที่แปดเปื้อนไปด้วยมลทินและผู้หญิงที่น่าสมเพชอย่างเธอนั้นจะไม่มีวันได้กลับมายืนหยัดในฐานะไอดอลได้อีกต่อไปซึ่งคำดูแคลนเหล่านั้นมันทำให้มีมาตัวจริงถึงกับสติแตกเมื่อได้ยินและได้กรีดร้องถามไถ่มีมาในชุดไอดอลว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่ที่เสมือนเป็นการล้อกับบทพูดในละครช่วงแรกของมีมาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสับสนในใจของเธอที่นับวันมีแต่จะพอกพูนเพิ่มมากขึ้นจนบางทีในตอนนี้เธออาจจะเป็นบ้าไปแล้วก็ได้หลังจากนั้นเมื่อมีมะในชุดไอดอลเธอได้ปั่นประสาทมีมะตัวจริงจนหนำใจแล้วเธอก็ได้หันหลังกระโดดหายลับจากไปท่ามกลางแสงไฟแต่ทว่าเรื่องวุ่นๆในคืนสุดแสนอลเวงมันยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้เพราะในคืนเดียวกันทางด้านของชายที่เป็นคนเขียนบทละครให้กับมีมะเขาก็ได้ประสบเหตุถูกใครบางคนแอบลอบเข้ามาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและทิ้งให้ศพของเขานอนเน่าอยู่อย่างอนาถาภายในลิฟต์คอนโดของตนหลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาข่าวการเสียชีวิตของชายนักเขียนบทชื่อดังก็ถูกสื่อทุกแขนงตีแผ่กันอย่างคึกโครมซึ่งทันทีที่มีมารู้เรื่องนี้เข้ามันทำให้เธอกังวลใจเป็นอย่างมากและคิดว่าบางทีเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอก็เป็นได้ตัดสลับมาที่ทางด้านของเพื่อนๆในวงไอดอลของมีมะที่กำลังจับกลุ่มติฉินนินทามีมะกันอย่างสนุกปากถึงเรื่องที่เธอยอมลดตัวไปถ่ายภาพนูดเพียงเพราะว่าเธอนั้นอยากจะลบล้างภาพลักษณ์ไอดอลในสมัยอดีตของตนทิ้งไปซึ่งอันที่จริงแล้วการที่มีมะเธอยอมทำแบบนั้นส่วนใหญ่ต้นเหตุมันก็เกิดมาจากการที่มีมะในชุดไอดอลตามมาหลอกหลอนเธอด้วยคำพูดอันแทงใจดำทุกหนทุกแห่งจนทำให้มีมะตัวจริงเธอเริ่มหวาดหวั่นต่ออนาคตทางการแสดงและยอมจำนนเปลื้องผ้าอาบแสงไฟเพื่อหวังที่จะลบเลือนอดีตของตนแตกต่างจากเหล่าเพื่อนไอดอลของเธอที่ยังคงร้องเล่นเต้นรำอย่างสดใส ต่อหน้าแสงแฟลชจากกล้องของเหล่าแฟนคลับนับร้อยที่พุ่งเข้าใส่พวกเธออย่างไม่ยั้งในการประเดประดังความสำเร็จ ซึ่งถึงแม้ว่าแฟนคลับส่วนใหญ่จะเลิกให้ความสนใจในตัวมิมะไปแล้ว แต่ชายหนุ่มลึกลับที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเธอ เขาก็ยังคงโฟกัสกล้องไปที่ช่องว่างตรงกลางระหว่างสองสาวที่ซึ่งเคยเป็นตำแหน่งของมิมะอยู่เสมอ หลังจากนั้นเมื่อมิมะเธอถ่ายงานไปได้สักพักหนึ่ง เธอก็เกิดเปลี่ยนใจไม่อยากถ่ายภาพอันน่าอดสูแบบนี้อีกต่อไป และได้หลบเข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำโดยมีเสียงของเหล่าเอเจนซี่กดดันเร่งเร้าไล่หลังเธอมาเป็นระยะระยะ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะสามารถปิดกั้นตัวเองออกมาจากเหล่าเอเจนซี่ได้แล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ยังคงไม่สามารถหนีจากมิมะในชุดไอดอลที่เสมือนเป็นดั่งจิตใต้สำนึกของเธอได้อยู่ดี แต่ทว่าการปรากฏตัวออกมาของเธอในครั้งนี้นั้น เธอได้โผล่ออกมาเพื่อพูดเตือนสติให้มิมะตัวจริงเธอได้ตระหนักรู้สักทีว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเธอนั้นคือไอดอล แต่ทว่ามิมะตัวจริงเธอก็ยังคงยืนกรานจนปากสั่นว่าเธอนั้นเป็นนักแสดง จึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วมิมะในชุดไอดอลที่ป่วยการจะพูด เธอก็ได้พุ่งพรวดออกไปร่วมร้องเพลงกับเหล่าเพื่อนๆไอดอลของเธออย่างมีความสุข แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันจะเป็นแค่เพียงภาพฝันที่มิมะตัวจริงใช้จินตนาการสร้างขึ้นมาก็ตาม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่เพียงเธอเท่านั้นที่มองเห็นภาพฝันแบบนั้น เพราะทางด้านชายหนุ่มลึกลับที่หลงรักมีมะจนหลอนเขาเองก็เห็นภาพฝันแบบนั้นเช่นเดียวกันตัดสลับกลับมาสู่โลกความเป็นจริง หลังจากที่มิมาเธอถ่ายแบบจนเสร็จสรรพและได้กลับมาถึงยังที่ห้องแล้ว เธอก็ได้ทอดกายลงไปแช่ตัวในอ่างน้ำพร้อมกับได้ปลดปล่อยความแค้น ที่ในวันนี้ตนนั้นถูกย่ำยีทั้งกายและใจจนไม่เหลือชิ้นดี ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นภาพนูดของมีมาก็ถูกส่งไปวางขายตามร้านหนังสือต่างๆ สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งวงการ ซึ่งทันทีที่ชายหนุ่มลึกลับแฟนคลับของมีมาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ถึงกับช็อกในการกระทำของเธอ และได้ไปไล่อาละวาดใส่เหล่าผู้คนที่กำลังยืนดูรูปโป๊มิมะตามแผงหนังสือ ก่อนที่เขานั้นจะได้ทำการเหมาหนังสือเหล่านั้นกลับบ้านทั้งหมด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมีใครได้เห็นเรือนร่างของมีมะนางในฝันผู้บริสุทธิ์ของเขาหลังจากนั้นเมื่อชายหนุ่มลึกลับเขาได้กลับมาถึงยังห้องพักของตนแล้ว เขาก็ได้หยิบยกนำเอาเรื่องนี้มาบ่นในแฟนเพจของมีมะด้วยความขุ่นเคือง พูดคุยโต้ตอบไปมาอยู่กับทางแอดมินเพจที่ตัวเขานั้นเชื่ออย่างหมดใจว่าเธอคือมีมะตัวจริง โดยที่เขานั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่า แท้จริงแล้วเขากำลังถูกทางแอดมินเพจปั่นหัวหลอกใช้ จึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วชายหนุ่มลึกลับเขาก็ตัดสินใจที่จะออกไปลงมือฆ่ามีมะตัวจริง เพื่อคงความบริสุทธิ์และงดงามเหมือนอย่างที่เขาจินตนาการวาดฝันอยากจะให้เธอเป็นเอาไว้ชั่วนิรันดร์ส่วนทางด้านของมีมะตัวจริงที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย เธอก็ยังคงดำเนินชีวิตทำงานถ่ายละครเหมือนอย่างปกติ ซึ่งในรอบนี้คาแรคเตอร์ตัวละครที่เธอต้องเล่นนั้น มันจะต่อเนื่องจากตอนที่เธอถูกข่มขืนในบาร์ จนทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนมีปัญหาทางจิตมีหลายบุคลิก และเริ่มที่จะแยกความจริงกับภาพลวงไม่ออก เธอจึงเริ่มกลัวว่าตนนั้นอาจจะพลั้งเผลอทำอะไรที่เลวร้ายลงไปโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่นักแสดงอีกคนที่เล่นเป็นหมอจิตเวชจะได้ต่อบทพูดปลอบประโลมเธอไปว่า ภาพลวงตามันกลายมาเป็นความจริงไม่ได้หรอกซึ่งในระหว่างที่มีมะเธอกำลังทำการแสดงอยู่นั้นเอง เธอก็เผอิญเหลือบไปเห็นชายหนุ่มลึกลับที่กำลังเพ่งมองมาที่เธอด้วยสายตาอันน่าขนลุก แต่ทว่าเพียงพริบตาเดียวเท่านั้น ชายหนุ่มลึกลับคนนั้นเขาก็ได้หายไป จึงทำให้เธอคิดได้ว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อมิมะเธอถ่ายละครเสร็จแล้วทางเอเจนซี่เขาก็ได้พาเธอไปพบกับเหล่าเพื่อนๆในวงไอดอลที่เผอิญกำลังจัดรายการวิทยุอยู่ละแวกนั้นพอดีแต่ทว่าพอเมื่อเธอไปถึงที่นั่นเธอก็ได้พบกับมิมะในชุดไอดอลที่เข้าไปนั่งแทนที่ในตำแหน่งที่มันเคยเป็นของเธอก่อนที่เธอนั้นจะได้วิ่งผุบหายออกไปจากห้องส่งด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์จึงทำให้มิมะตัวจริงที่เริ่มเบื่อหน่ายกับเรื่องบ้าๆพวกนี้เต็มทนตัดสินใจวิ่งตามเธอไปโดยหวังที่จะคาดคั้นถามเธอให้รู้เรื่องว่าแท้จริงแล้วเธอนั้นเป็นใครกันแน่แต่ทว่าในระหว่างที่พวกเธอทั้งคู่กำลังวิ่งไล่กวดกันอย่างเอาเป็นเอาตายจนมาถึงกลางสี่แยกนั้นจู่ๆก็ได้มีทักซังที่ชายหนุ่มลึกลับเป็นคนขับพุ่งเข้ามาชนมีมะตัวจริงเข้าอย่างจังจนเธอนั้นได้สะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาและพบว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่เพียงฝันร้ายเท่านั้นซึ่งในระหว่างที่มีมะเธอกำลังจิตตกอยู่นั้นเองรูมิจังก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยมเธอที่ห้องหลังจากที่พวกเธอไม่ได้พบหน้าค่าตากันมาหลายวันโดยรูมิจังเธออยากจะให้มิมะเลิกเข้าไปอ่านไดอารี่ที่เขียนอยู่ในแฟนเพจนั่นซะเพราะมันรังมีแต่จะยิ่งทำให้มิมะเธอเครียดเปล่าๆแต่ทว่ามิมะเธอกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่รูมิจังพูดมาเลยแม้แต่น้อยและเอาแต่บ่นรำพึงว่าบางทีตัวตนของเธออีกคนหนึ่งที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ในจิตใจมันอาจจะกำลังเริ่มมีชีวิตเป็นของมันเองซึ่งในขณะที่มิมะเธอกำลังคุยอยู่กับรูมิจังอยู่นั้นเองจู่ๆบทพูดในละครที่ว่าภาพลวงตามันกลายมาเป็นความจริงไม่ได้หรอกมันก็ได้ดังขึ้นมาจนทำให้มีมะเธอตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่าตนนั้นได้กลับมาอยู่ในกองถ่ายละครและเจอกับชายหนุ่มลึกลับที่เป็นภาพหลอนอีกครั้งหลังจากนั้นเมื่อสิ้นเสียงสั่งแอคชั่นของผู้กำกับมีมาเธอก็ได้สะดุ้งเฮือกอีกทีหนึ่งและตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องนอนของตัวเองพร้อมกับรูมิจังที่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมเธอเหมือนอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ราวกับว่าเธอนั้นกำลังตกอยู่ในวงล้อที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นออกไปจากมันได้ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้นั้นมันทำให้มิมะเธอสับสนเป็นอย่างมากจนเธอได้ลองบีบแก้วให้แตกคามือเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าความเจ็บปวดและเลือดที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นมันใช่ของจริงหรือเปล่าแถมตกดึกในคืนนั้นเองมิมะเธอก็ได้เข้าไปเปิดอ่านไดอารี่ในแฟนเพจและเอาแต่นั่งเพ้อเอออไปกับสิ่งที่ถูกเขียนอยู่บนแฟนเพจนั้นเสมือนว่าเธอกำลังคุยอยู่กับตัวเองตัดสลับมาที่ทางด้านของช่างภาพสายนูดที่เคยรับงานถ่ายรูปให้กับมีมะที่ในตอนนี้เขากำลังประสบเหตุถูกใครบางคนลอบเข้ามาทำการกระหน่ำจ้วงแทงอย่างไม่ยั้งมือจนหมวกที่ตัวคนร้ายใส่เพื่อใช้อำพรางตัวมันได้หลุดออกมาเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของฆาตกรซึ่งก็คือมีมะที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นจากเหตุการณ์ในวันอันแสนอัปยศที่เธอต้องยอมเปลื้องผ้ามอบศักดิ์ศรีของตนให้แก่เขาซึ่งภาพอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นนั้นมันได้ปลุกให้มิมะเธอตื่นขึ้นจากฝันแต่ทว่าภาพเหตุการณ์ที่เธอเห็นนั้นมันไม่ได้เป็นแค่เพียงฝันร้ายเหมือนอย่างทุกครั้งเพราะในเช้าวันนั้นเองทางเอเจนซี่เขาได้โทรมาแจ้งข่าวให้มิมะทราบถึงเรื่องที่ชายหนุ่มช่างภาพคนนั้นถูกแทงพรุนไปทั้งตัวจนเสียชีวิตแบบเดียวกันกับที่ชายคนเขียนบทละครเคยโดนซึ่งทันทีที่มิมะเธอได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เธอถึงกับช็อกแถมในขณะที่เธอกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวออกไปทำงานอยู่นั่นเองเธอก็ได้พบเสื้อผ้าแบบเดียวกับที่ฆาตกรที่เธอเห็นในฝันสวมใส่ใช้ก่อเหตุกองอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอหลังจากนั้นเมื่อมีมะเธอได้เดินทางมาจนถึงกองถ่ายแล้วฉากที่เธอต้องเล่นในวันนี้นั้นเธอจะต้องรับบทเป็นฆาตกรโรคจิตที่ใช้มีดกระหน่ำแทงเข้าไปที่ตัวประกอบอย่างบ้าคลั่งแต่ทว่าในระหว่างที่มีมะเธอกำลังเตรียมใจเพื่อเข้าฉากอยู่นั้นเองจู่ๆชายคนที่รับบทเป็นเหยื่อเขาก็ได้ลุกขึ้นมาโดยมีใบหน้าเป็นชายช่างภาพที่น่าจะเสียชีวิตไปแล้วซึ่งทันใดนั้นเองมีมะเธอก็ได้สะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องนอนของตนและได้พบกับนักแสดงอีกคนหนึ่งที่เล่นเป็นหมอจิตเวชที่กำลังนั่งถามว่าเธอนั้นมีชื่อว่าอะไรและทำอาชีพแบบไหน ซึ่งในทีแรกมิมะที่ยังอยู่ในอาการสลึมสลือเธอก็ได้เผลอหลุดปากตอบไปว่าเธอคือไอดอลก่อนจะได้กลับคำบอกว่าตนนั้นคือนักแสดงที่ชื่อว่ามิมะโดยหลังจากนั้นทางหมอจิตเวชเธอก็ได้อธิบายให้กับนักแสดงอีกคนที่รับบทเป็นตำรวจฟังว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นดาราหน้าใหม่ที่ชื่อว่ามิมะซึ่งเธอนั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าทุกคดีที่เกิดขึ้นมันมาจากอีกบุคลิกของเธอแต่ทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างเคร่งเครียดอยู่นั่นเองมิมะเธอก็เอาแต่บ่นพึมพำพูดกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมาอยู่หน้ากระจกว่าเธอนั้นคือนักแสดงก่อนจะได้มีเสียงสั่งคัดของผู้กำกับดังขึ้นพร้อมกับภาพหนังที่ได้ไหลย้อนกลับไปในตอนที่หมอจิตเวชกำลังถามมิมะถึงเรื่องตัวตนของเธอแต่ทว่าในครั้งนี้นั้นบทสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งคู่มันได้แตกต่างออกไปจากตอนแรกอย่างสิ้นเชิงเพราะในครั้งนี้มิมะได้บอกกับตัวเองว่าเธอคือนางแบบที่ชื่อริกะและทางหมอจิตเวชเธอก็ได้อธิบายเอาไว้ว่าบุคลิกริกะที่เธอสวมใส่อยู่ณเวลานี้มันเป็นแค่เพียงสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาหลังจากที่ฆ่าพี่สาวของตนที่เป็นนางแบบชื่อดังไปแล้วเท่านั้นซึ่งในระหว่างที่มิมะเธอกำลังพูดกับตัวเองอยู่หน้ากระจกว่าเธอคือนางแบบอยู่นั่นเองจู่ๆก็ได้มีเสียงชัยโยตะโกนโห่ร้องด้วยความปิติของเหล่าทีมงานดังขึ้นพร้อมกับผู้คนที่ต่างพากันประเดประดังเข้ามาแสดงความยินดีกับมิมะที่เธอนั้นสามารถทำให้ฉากจบของละครเรื่องนี้มันจบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นในขณะที่มิมะเธอกำลังเดินไปที่ห้องแต่งตัวอยู่นั่นเองจู่ๆไอ้เจ้าชายหนุ่มลึกลับมันก็ได้ปรากฏตัวออกมายืนอยู่ตรงหน้าของเธอซึ่งในทีแรกมิมะเธอยังคงไม่มั่นใจมากนักว่าชายที่เธอเห็นอยู่ณตอนนี้มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงหรือเป็นแค่เพียงภาพหลอนเหมือนอย่างทุกครั้งแต่ทว่าในขณะที่มิมะเธอกำลังสับสนอยู่นั่นเองไอ้เจ้าชายหนุ่มลึกลับคนนั้นมันก็ได้พุ่งทะยานเข้ามาเปลื้องผ้าของเธอออกพร้อมกับกดหัวเธอติดไว้กับพื้นด้วยความโกรธแค้นที่เธอนั้นทำให้มิมะในอุดมคติของมันต้องแปดเปื้อนซึ่งไม่ว่ามิมะเธอจะได้พยายามอธิบายกับมันยังไงแต่เจ้าชายหนุ่มลึกลับคนนั้นมันกลับไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่มิมะเธอพูดเลยแม้แต่น้อยเพราะสำหรับมันแล้วคนที่เป็นมิมะตัวจริงก็คือแอดมินเพจที่มันพูดคุยอยู่ด้วยในทุกคืนวันแต่ทว่าในขณะที่ไอ้เจ้าชายหนุ่มลึกลับมันกำลังชะล่าใจคิดแต่จะปู้ยี่ปู้ยำมิมะอยู่นั่นเองมิมะเธอก็ได้คว้าเอาค้อนที่ตกอยู่ตรงพื้นขึ้นมาฟาดเข้าไปที่หัวของไอ้เจ้าชายหนุ่มลึกลับคนนั้นเข้าอย่างจังจนมันได้สลบเหมือดนอนแน่นิ่งไปหลังจากนั้นเมื่อมิมะเธอสามารถกระเสือกกระสนดิ้นรนหนีเอาตัวรอดออกมาได้แล้วเธอก็ได้พบกับรูมิจังที่มารอรับเธอกลับบ้านและได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เธอฟังแต่ทว่าพอเมื่อมิมะเธอได้พารูมิจังไปดูที่เกิดเหตุเธอก็ได้พบว่าร่างของชายหนุ่มลึกลับคนนั้นมันได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยจึงทำให้รูมิจังเธอคิดว่าบางทีเหตุการณ์ที่มิมะเธอเจอก่อนหน้านี้นั้นมันอาจจะเป็นแค่เพียงภาพฝันเหมือนอย่างเรื่องอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นได้หลังจากนั้นรูมิจังเธอก็ได้ขับรถพามิมะที่อยู่ในสภาพอ่อนล้ากลับไปส่งยังที่บ้านของเธอกระทั่งรู้ตัวอีกทีเธอก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องของตัวเองและนึกขึ้นได้ว่าเธอมีธุระสำคัญที่ต้องโทรไปคุยกับทางเอเจนซี่โดยที่เธอนั้นไม่ทันได้รู้เลยว่าทางเอเจนซี่เขาได้เสียชีวิตไปพร้อมกับชายหนุ่มลึกลับไปแล้วแต่ทว่าในระหว่างที่มิมะเธอกำลังรอให้ทางเอเจนซี่รับโทรศัพท์อยู่นั่นเองเธอก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในห้องจนเธอได้พบว่าสถานที่ที่เธออยู่ณตอนนี้มันไม่ใช่ห้องของเธอซึ่งทันทีที่มิมะรู้ตัวรูมิจังเธอก็ได้โผล่ออกมาในสภาพที่แต่งตัวเป็นมิมะในคราบไอดอลและได้บอกกับมิมะไปว่าที่นี่คือห้องของมิมะซึ่งก็คือแฟนเพจที่เธอเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อพูดคุยสื่อสารกับเหล่าแฟนคลับและคอยบงการให้พวกเขาทำตามทุกสิ่งอย่างที่เธอร้องขอซึ่งไอ้เจ้าชายหนุ่มลึกลับคนนั้นเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนรูมิจังหลอกใช้เท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อรูมิจังในคราบไอดอลเธอได้อธิบายทุกอย่างให้มิมะฟังจนหมดแล้วเธอก็ได้พุ่งเข้ามาผลักมิมะให้ล้มลงและใช้มีดเสียบเข้าไปที่ไหปลาร้าของเธอจนมิดด้ามจึงทำให้มิมะเธอจำเป็นที่จะต้องประเคนตีนคู่ยันรูมิจังออกไปและใส่เกียร์หมาวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากรูมิจังฆาตกรตัวจริงที่กำลังวิ่งไล่กวดกระหน่ำแทงเธออย่างไร้ความปราณีจนทำให้ร่างกายของเธอนั้นสะบักสะบอมเกิดเป็นแผลฉกรรจ์พรุนไปทั่วทั้งตัวกระทั่งเธอได้วิ่งเข้าไปในตอกซอยตันแห่งหนึ่งจนทำให้เธอจนมุมทางรูมิจังเธอจึงไม่พลาดที่จะคว้าโอกาสนี้รีบรุดเข้าไปหวังที่จะเข่นฆ่ามิมะให้ตายคามือซึ่งไม่ว่ามิมะเธอจะได้พยายามพูดขอร้องรูมิจังยังไงแต่ทางรูมิจังที่ประสาทแดกจนเข้าขั้นเธอก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่มิมะพูดเลยแม้แต่น้อยเพราะในหัวของเธอมีแต่ความคิดที่ว่ามิมะเธอมันก็เป็นแค่เพียงตัวปลอมจอมโสโครกที่มีแต่จะทำให้มิมะตัวจริงหรือรูมิจังในคราบไอดอลอันสง่างามและบริสุทธิ์ต้องมัวหมองซึ่งในระหว่างที่พวกเธอทั้งคู่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้นเองมิมะเธอก็ได้กระชากวิกผมของรูมิจังออกและเผยให้เห็นเรือนร่างที่แท้จริงอันแสนวิกลของเธอซึ่งการที่มิมะได้ทำแบบนั้นลงไปมันทำให้รูมิจังที่คงบุคลิกได้มาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดถึงกับสติแตกและมุ่งแต่จะไปเก็บวิกผมเพื่อรักษาอัตลักษณ์ในมายาคติของตนเอาไว้จนเธอนั้นเกิดพลั้งเผลอถูกเศษกระจกที่ตัวเองทำแตกเสียบเข้าไปที่ท้องจนเลือดทะลักออกมาแต่ถึงอย่างนั้นรูมิจังในคราบไอดอลเธอก็ยังคงพยายามฝืนสังขารประคองร่างลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อที่ตนนั้นจะได้กลับมาเป็นมิมะในชุดไอดอลอีกครั้งเพราะสำหรับเธอแล้วมันไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เธอสุขใจไปมากกว่าการได้ดำดิ่งลงไปอาศัยอยู่ในโลกมายาที่ตนได้เติมแต่งสร้างขึ้นมาแต่ทว่าในขณะที่รูมิจังเธอกำลังนั่งจมกองเลือดของตัวเองอยู่ที่กลางถนนอยู่นั่นเองจู่ๆก็ได้มีรถบรรทุกพุ่งเข้ามาหาเธอด้วยความเร็วซึ่งถึงแม้ว่ารูมิจังเธอจะเห็นมันอยู่แล้วแต่เธอกลับไม่ได้กลัวแสงไฟที่กำลังวิ่งเข้ามาหาเธอเลยแม้แต่น้อยเพราะสำหรับเธอแสงไฟนั้นมันเสมือนเป็นดั่งแสงสปอตไลท์ที่ได้สาดส่องทำให้เธอเฉิดฉายอยู่บนเวทีในฐานะไอดอลเหมือนอย่างที่เธอนั้นเฝ้าทวินหารอคอยมาทั้งชีวิตและเธอพร้อมที่จะอ้าแขนน้อมรับแรงปรารถนาจำแลงนั้นเข้ามาสู่อ้อมกอดด้วยความเต็มใจแต่ทว่าในขณะที่รถบรรทุกมันกำลังจะวิ่งเข้ามาถึงตัวของรูมิจังอยู่นั่นเองมิมาเธอก็ได้กระโดดเข้ามาขวางรูมิจังเอาไว้ได้ทันท่วงทีจนทำให้พวกเธอทั้งสองสามารถรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นหลายเดือนผ่านไปมิมะเธอก็ได้แวะมาเยี่ยมรูมิจังที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าณเวลานี้อาการป่วยของรูมิจังมันจะได้ทุเลาลงไปมากแล้วแต่มันก็ยังมีเป็นครั้งคราวที่เธอได้แสดงบุคลิกที่คิดว่าตัวเองเป็นมิมะออกมาอยู่บ้างซึ่งมันทำให้มิมะเธอรู้ได้โดยทันทีว่าต่อจากนี้เธอจะไม่มีวันได้พบกับรูมิจังคนเดิมอีกต่อไปหลังจากนั้นมิมะเธอก็ได้เดินกลับไปขึ้นรถพร้อมกับส่องกระจกและพูดกับตัวเองขึ้นมาว่าฉันนี่แหละคือมิมะตัวจริงและหนังเรื่อง Perfect Blue ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่อง Perfect Blue ได้คะแนน imdb สูงถึง แปด คะแนน สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ